ก็ได้เวลาฟังธรรม สวดมนต์ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำสมาธิ แต่เมื่อวานมีเรื่องแทรกเข้ามา ก็คือเรื่อง ภัยแห่งวัฏฏะสงสาร ภัย แห่งการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อวานก็พูดไปแต่วันนี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง เพื่อความเข้าใจ เพื่อให้เห็นภาพของวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิด ให้มองเหมือนกับสถานที่หรือที่อยู่ของเรา ตอนนี้เราอยู่ในโลกมนุษย์ ในจักรวาล ที่เรารู้จักมีดวงดาวต่างๆมีที่ว่าง มีพลังงานมีสสารต่างๆเราเรียกว่าจักรวาล เราก็เหมือนมนุษย์ ตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แต่เท่านั้นยังไม่เรียกว่าการเวียนว่ายตายเกิด จักรวาลกว้างใหญ่ที่เราอยู่ มันยังมี มิติอื่น ที่มันซ้อนกันอยู่อีก จะพูดให้เข้าใจก็คือมีภพภูมิต่างๆที่มันซ้อนอยู่ เช่นมนุษย์ก็เป็นภพภูมิหนึ่งอยู่ในจักรวาล เทวดาก็อยู่ภพภูมิหนึ่ง ซ้อนกันอยู่ พรหมก็อยู่ อีกภพภูมิหนึ่งเหมือนกัน สัตว์นรก เปรตอสุรกายก็อยู่อีกภพภูมิหนึ่ง แต่รวมแล้วมันก็คือที่อยู่ของ สัตว์โลกที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด สังสารวัฏวัฏฏะสงสารก็เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในนี้ ในที่อยู่ ของอาของเรา ของเทวดาของพรหมของมนุษย์ของสัตว์ต่างๆวนเวียนเปลี่ยนแปลงไป ให้คิดว่าตอนนี้เราก็อยู่ในชุดหรือว่าในเสื้อผ้าที่เราใส่ ที่มีเนื้อหนังเป็นรูปของมนุษย์ ร่างกายเราก็เหมือนเสื้อผ้า วันหนึ่งมันก็ต้องเก่ามันก็ต้องขาดก็ต้องทิ้งไปก็ได้เสื้อใหม่ชุดใหม่ ร่างกายเรามันเป็นของภายนอก เอาพูดง่ายๆคือจิตมันก็เหมือนเดิม มันก็เปลี่ยนไปแต่ว่าเปลือกนอก เครื่องห่อหุ้มจิตก็ได้ร่างกายเราเหมือนเสื้อผ้าเลย พอเสื้อผ้ามันเก่ามันใช้ไม่ได้มันก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปตามกรรมการกระทำของเรา เปลี่ยนสภาวะแวดล้อมใหม่สวรรค์ก็สภาวะแวดล้อมสบาย ทำกรรมไม่ดีก็ไปอยู่ในร่างของเปรตอสุรกายสภาวะแวดล้อมในที่นั้นก็ไม่ดี บางท่านก็เปรียบเทวดาเนี่ยเหมือน อยู่ในห้องแอร์ สบาย เป็นสัตว์นรกก็เปรียบเหมือนไปอยู่กลางแดดมันร้อน เปรียบเหมือนอยู่ในหลุมลึกๆที่มันมืดนะ แต่มันทั้งหมดมันก็คือวัฏฏะสงสารที่เราต้องไป เราออกจากตรงนี้ไม่ได้ จนพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ค้นพบทางออกจากการเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้ พระองค์บอกว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมัน ในที่ที่เราอยู่วัฏฏะสงสารนี่มันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ภัยมีแต่โทษ มีสิ่งที่บังคับให้เราต้องประคองตัวเองอยู่ให้ได้ต้องทำต้องทำต้องมีงานทำตลอด ต้องมีสิ่งมาหล่อเลี้ยงเปลือก ที่ห่อหุ้มจิตนี้เสื้อผ้าชุดนี้ต้องมีสิ่งมาหล่อเลี้ยงต้องไขว่คว้าหามา ต้องดูแลมันนะร่างกายเรา ไม่กินก็ไม่ได้ มันเสียมันป่วยมันไข้ก็ต้อง รักษาซ่อมแซม มันอยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสมร้อนเกินไปเย็นเกินไปก็ต้องคอยประคองหาที่ให้มันอยู่ได้ ทำอย่างนี้ มีงานให้ทำตลอด มันจะมีความสุขได้อย่างไร พระเจ้าเปรียบวัฏสงสารเนี่ยเหมือนกับมหาสมุทร บทเนี่ยมันมีเป็นบทสวดบทหนึ่งของ สวนโมก ผมเคยสวดได้ จำที่มาที่ไปไม่ได้แต่มันพูดถึงเรื่องมหาสมุทร พระเจ้าเปรียบ วัฏสงสารเหมือนมหาสมุทรหรือทะเลอันกว้างใหญ่ ที่เราทุกคนต้องเวียนว่ายอยู่ในนั้น ไอ้คำว่าเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยคำว่าว่ายก็เหมือนว่ายน้ำเราต้องเวียนว่ายว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ หาที่สุดหาประมาณไม่ได้ ตอนนี้เราก็ว่ายอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แต่เราไม่รู้ พระเจ้าท่านออกไปจากมหาสมุทรนี้แล้วท่านรู้ว่ามันคือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ วัฏสงสารเนี่ย พระองค์บอกว่าในมหาสมุทรนั้นมีภัยมาก มีคลื่นลม มีพายุ มีน้ำวน มีสัตว์ร้ายต่างๆ ก็นึกสภาพในทะเลก็แล้วกันนะ ทะเลก็มีปลาฉลามมีอะไรก็แล้วแต่ ภาษา มีคำพังเพยเขาบอกว่า คืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล ไว้ใจไม่ได้ แต่คนเคยอยู่ทะเลจะรู้ คนอยู่ทะเลต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลา อยู่ในเรือทำไม่ดีเรือล่มก็จมหาย สักพักก็มีลมมั่งลมมาลมไม่มาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอะไรทุกอย่าง คนหากินกับทะเลลำบาก พระมาบวชที่วัด มาจากเกาะล้านเลยไม่เอาแล้วทะเลเหนื่อย คอยระวังคลื่นลมฝนทุกอย่าง หนำซ้ำก็มีสัตว์ร้ายอะไรต่างๆ มหาสมุทรเต็มไปด้วยภัย แล้วมหาสมุทรอันเนี้ยก็ยังมีความมืดมิดด้วย พระองค์เปรียบมนุษย์หรือว่าสัตว์สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเปรียบเหมือนกับ มนุษย์ที่ว่ายอยู่ในว่ายน้ำอยู่ในทะเลอันมืดมิด นึกภาพตาม มืดจนมองอะไรไม่เห็น ใครเคยไปอยู่ในป่า ตอนเดือน ข้างแรมไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีไฟฉายไม่มีอะไรลืมตาขึ้นมา ลืมตาเหมือนกับไม่ลืม เพราะมันไม่มีแสงเลยมืดมาก มองไปทางไหนก็ไม่เห็นอะไร แล้วก็ต้องว่ายน้ำอยู่ด้วย ไม่หยุดว่ายเมื่อไหร่ก็จม เหนื่อย แต่ก็ต้องว่าย ถ้าไม่ว่ายก็ตาย นึกว่าคนคนนั้นจะมีความทุกข์ขนาดไหน ไม่มีจุดหมายปลายทาง ว่ายไปเรื่อย ไปทางไหนก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย นั่นแหละคือปุถุชน คือปุถุชนทั่วไป หาประมาณไม่ได้ ความเหนื่อยนั้นหาประมาณไม่ได้ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรไม่รู้อะไรยังไงแต่ก็ต้องว่ายไปเรื่อยในมหาสมุทร มองอะไรก็ไม่เห็นมืดบอดไปหมดไม่มีแสง นั่นแหละคือเรา ผู้ยังไม่เป็นพระอริยเจ้า แต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่ง ที่เขาปฏิบัติอันนี้เทียบกลับไปคือปฏิบัติจนบรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันเนี่ยเกิดอีกแค่เจ็ดชาติ สมมุติเปรียบกลับไปที่คนที่ว่ายน้ำอยู่ในทะเลอันมืด ปรากฏว่าคนคนนั้นเห็น ฟ้าแลบมีแสงแวบหนึ่ง คนกำลังว่ายน้ำอยู่ในที่มืด เกิดฟ้ามันแลบแป๊บหนึ่งเนี่ย สว่าง ชั่วแป๊บเดียวเนี่ย เขาจะมองเห็นฝั่ง เห็นเกาะ เขาจะมองรู้แล้วว่าในทะเลเนี่ยมันมีที่อยู่ที่หนึ่ง ที่ไม่ต้องว่ายน้ำ นึกออกไหม ว่ายอยู่ตลอดว่ายอยู่ไม่รู้ว่ามันไปทิศทางไหนไม่รู้แต่พอฟ้าแลบออกมาเนี่ยมันเห็นแล้ว ข้างหน้ามีเกาะอยู่ ไอ้เกาะเนี่ยถ้าเราไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ต้องว่ายน้ำ ไอ้เกาะที่ว่าเนี่ยคือพระนิพพาน พระโสดาบันเห็นพระนิพพานเห็นที่หรือจุดที่ไม่ต้องว่ายน้ำไม่ต้องเหนื่อย จุดจบของการว่ายน้ำเห็นแล้ว พระโสดาบันที่เขาเรียกมนุษย์ฟ้าแลบแป๊บเดียว แต่ว่าเห็นกระจ่างชัด เห็นพระนิพพานชัดเจน พอเขาเห็นพระนิพพานชัดเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไป เขาก็จะเริ่ม ว่ายน้ำไปสู่เกาะนั้น เริ่มปฏิบัติเพื่อไปสู่พระนิพพาน พอเขาเริ่มว่ายน้ำเนี่ย เขาก็จะใกล้เกาะเข้าไปเรื่อยเราเรียกคนที่เริ่มว่ายน้ำว่าพระ สกทาคามี พระสกทาคามีมีลักษณะที่ กิเลสลดน้อยลงความโลภความโกรธความหลงลดน้อยลง ในอริยสัจ เหตุแห่งทุกข์คือ กิเลสความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโกรธความหลงเป็นความคิดประเภทหนึ่ง ความคิดก็คือจิตส่งออกที่หลวงปู่ดูลบอก เพราะฉะนั้นความคิดปรุงแต่งของพระสกทาคามีจะ น้อยลงกว่าเรา จิตเป็นระเบียบมากขึ้น ส่งออกเหมือนกันแต่รู้รู้เท่ากับไม่ส่ง ปุถุชนทั่วไปจิตส่งออกรู้ไม่รู้ว่าจิตส่งออก สกทา ส่งออกนะแต่รู้แต่ไอ้ส่งแล้วไม่จำเป็นไม่ส่ง พระโสดาบันเห็นเกาะ ว่ายน้ำเหนื่อยแล้ว เห็นเกาะรู้แล้วสบายแล้วต่อไป ไปถึงเกาะก็สบายก็เริ่มว่ายน้ำเริ่มว่ายน้ำเรียกพระสกทาคามี พระสกทาคามีว่ายน้ำไปเรื่อยๆจนไปถึง ใกล้เกาะขาอย่างถึงดิน เราเคยไปเล่นน้ำมันจะชายหาดมันจะลาดลงมาเรื่อยๆเรายืนอยู่ในน้ำนี่แหละ ยืนอยู่ในน้ำไม่ต้องว่ายน้ำไม่ต้องพยุงตัว สบาย พระอนาคามีสบาย พระสกทาแปลว่าผู้กลับมาในโลกอีกหนึ่งครั้ง พระอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาในโลกอีก ที่ไม่กลับมาเพราะหมดกาม ไม่ยินดีในโลก ขาดความยินดีในโลก ไม่มีความเพลิดเพลินใดๆในสังสารวัฏอีกแล้ว เปรียบเหมือน มนุษย์ผู้ยืน อยู่ ก่อนถึงหาดทรายน้ำยังท่วมตัวอยู่แต่ว่าไม่ต้องว่ายน้ำ สบายครับวัฏสงสารอันนี้ทิ้งแน่นอน อันนี้ทิ้งมันตั้งทิ้งมันตั้งแต่โสดาบันนั่นแหละ แต่ว่ามาสบายตอนเป็นพระอนาคาเพราะละกามได้ เกิดอีกครั้งในภพ ในภพ ภูมิของพรหม สุทธาวาสภพที่เข้าแล้วออกไม่ได้อีก เพราะจะเป็นดับเป็นพระอรหันต์ในที่นั้น เป็นอักนิฏฐพรหม ตอนที่เราสวดธรรมจักร เดี๋ยวสวดธรรมจักรก็ได้นะ สาธรรมนุสาเวตุงเวหัพพลา อันหลังๆนะอากนิฏฐกาเทวาเป็นที่อยู่ของ พระอนาคามี ฤาษีชีไพรที่ไม่เจริญวิปัสสนาเข้าไม่ได้ ใครจะไปพรหมชั้นสุด สุทธาวาสนี้ต้องเจริญวิปัสสนาปัญญาต้องถึง เป็นที่อยู่ของพระอนาคามีท่านก็ดับเลยเรียกว่าตายนะตายในพรหม พระโสดาบันพระสกทาอนาคาที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าอรหันต์ในโลกก็ไปตายในชั้นไปดับในชั้น อนาคามีเปรียบเหมือนผู้ที่ว่ายน้ำไม่ต้องว่ายน้ำแล้ว เท้าอย่างถึงพื้นทราย สุดท้ายคือพระอรหันต์เป็นผู้นั่งอยู่บนเกาะ นึกถึงว่าเรา ว่ายน้ำมา ไม่รู้จักภพจากชาติว่ายน้ำมา นับชาติไม่ถ้วนแล้ว เหนื่อยขนาดไหน สุดท้ายได้นั่งอยู่บนเกาะ ไม่ต้องว่ายน้ำสบายไม่เหนื่อยแล้ว จบ พระอรหันต์เหมือนคนนั่ง อยู่บนหาดทรายแล้วก็มองเห็น สรรพสัตว์ทั้งหลายกำลังดิ้นรนว่ายน้ำ ด้วยความเหนื่อยยาก คนตาบอดว่ายน้ำ พุทธเจ้าเหมือนกันมองพวกเราปุถุชนทั้งหลายน่าสงสาร ว่ายน้ำไปเรื่อยไม่รู้ จะไปทางไหนก็ว่ายไป จิตของพระพุทธเจ้าจึงมีแต่ความเมตตา ไม่มีความขุ่นเคือง มันน่าสงสารคนที่ว่ายอยู่ในน้ำ แล้วไม่รู้จะว่ายไปทางไหนมืดบอดไปหมด กับคนที่นั่งมอง มันไม่มีความโกรธความเกลียดความอยากความไม่อยากมันมีแต่ความสงสาร จิตของพระอรหันต์จึงเป็นเช่นนั้น อยู่เหนือทุกสิ่งพ้นจากทุกสิ่ง เนี่ยภัยของวัฏสงสารเหมือนทะเลที่มันมืดว่ายอยู่ ถ้าเห็นภัยอย่างชัดเจนก็รีบปฏิบัติกัน ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นทางออกจากวัฏสงสารได้ เอาเท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์